กองบุญอีกกองหนึ่งนะคะ ที่อุทิศส่วนกุศลให้กับพ่อเกตแม่ตุ้นมาที่วัดป่าบ้านอูนนาค่ะ อันนี้กำลังรำเข้ามานะคะ
วัดเงาะน้ำต่อด้วยครับก็บอก แม่เงาะก่อนนะคะ
ตามเลยตามเลย
เจ๊เมื่อกันแล้วนะอันไปพ่ออยู่เพื่อนเนอะ
อะไรโอเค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 
เจ๊ตามนี้นะ
โอเคโอเคโอเค ตอนนี้เราก็มาถึงศาลาแล้วนะคะ พระอาจารย์ก็จะสวด ให้พรแล้วก็นับ เงินนะคะ ถวายพระค่ะ วัด ประมาณ 25,000 นะคะสำหรับวัดป่า เพราะว่า ระบงย้อนยุคที่ชาวบ้านเหมาเรา ถวายรวมกันที่วัด บ้าน วัดสีชมพูค่ะท่านผู้ชม โอ้ยยังมาลองมาได้ ฝนหาแก้วได้เยอะแยะ นี่ฝนหาแก้วค่ะ อันนี้นี่คนนี้ใส่ท้องไว้อันนี้มึงลง ออกมาค่ะท่านผู้ชม
มันคือได้หลายว่ะ เปิดเลยคนเปิดหลาย
ก็เดี๋ยวจะจอกอ่ะเอาจอกอันนั้นมา
ไปจะได้หลายมาโยนใหม่แล้วอ่ะ อ้าว ว่าโอ้ยว่าตำลังวะนะ ว่าก็เลิกกันอยู่ตำลัง มันค้อนลายมันก็ได้ส่วนกุศลหลาย
อ่ะโชว์โชว์โชว์ฝนหาแก้วหนูได้หลายแท้ปะเบิ้งเบิ้งโชว์โชว์โชว์ โอ้โชว์ฝนหาแก้ว
เอาไม่ปีมันครบ 4 บาท
ไม่ 2 บาทเราไม่บริยัง
ของยายอวยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยของยายอวยนะเต็มท้องคุณน่ะ
ได้ยินป่ะ
โพดแล้วโพดแล้ว พี่น้องเอ้ย
เออไม่บริ 2 บาท
แก๊ปตั้งหาง
สันเก่าพุ่นเด้ออยู่ขึ้นสันต่ำเด้อเอาสันเก่าพุ่นล่ะ
บอกแล้วว่าขึ้นสวรรค์เมื่อวานเพิ่นเอื้อนเรามาซักอันนี้อย่างนั้นเนี่ยซักอันนี้จ๋าเอื้อนขึ้นไปกินข้าวอยู่เฮือนอีก ส่งขึ้นสวรรค์อีกรอบใหม่
เดี๋ยวกันไก่ก็บอกว่าบ่ได้แล้ว
เอาเพิ่นขึ้นแล้วบัดนี้เอา
หาวันแล้ว
เฮ้ยจับแน่
จับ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 ได้ไปเอาถือไปเลยก่อนนะ
เฮ้ย หมดแน่
เข้าไปขึ้นยอดจุดสุดเลยครับสุดเลย
ถ้ามันเมดเดี๋ยวสนาม
มาเบิดกันแล้วไป
โอ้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 เยอะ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  เอ้ยพอดีพอดีพอดี หมดแล้วเว้ย
ชื่อเลขละ
เมื่อใดเต้นระวงอีกผู้ใดสิจ้างอีกเขาสิมาเต้นระวงนี่
เจ้าคือเก่าเลย
ฮะ
เจ้าคือเก่าเลย
เจ้าเลยเจ้าเหรอ โอ้ ให้พี่ตาบ่จ้าง
โอ้เอาสองตัวนี่ก่อนไป
สำหรับคลิปนี้นะคะ เจอกับครูพัดสีเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูพัดสีนะคะ สวัสดีค่ะ